สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุคนอยู่ให้อยู่นาคือเก่าเลยจ้า
เป็นอยู่อเมริกา สามอเมริกา
อันนี้
จะไปอเมริกา
อ้าวเพิ่งกำลังตำ บักหุ่งแซ่บๆเด้อจ้า
เออกูไปถึงเดียวก่อนใจฮ้อนอยู่แล้ว กูอยากคิดกูเกิน3 เดือนดอกเป็นเลยกูบอกกันกูใจขึ้นแล้วครับล่ะ แต่กูขึ้นดอกกูยังบ่ได้ฮะ
เออหัวอีก
กินเบียร์เด้อกินเบียร์เด้อ
กินเบียร์แล้ว
มาตรงหน้าเด้อ แซ่บ
ออกต่างประเทศผู้ได้นี่ได้
โควิดกับบ่มีเด้อมาป่าไส้เขาบ่มีโควิดกันนี่หมดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
โควิดแค่นี้
ไปต่างประเทศได้นี่ได้
โควิดเลยบ่มี
สบายดีพี่น้อง
ปลอดภัยเด้อ
นี่ก็มาเข้า
วันนอกหน้าปลอดภัยกว่า โควิดกับ
เอาละสั้นบ่
ไม้จ้า
ตรงหน้าเด้อเด้อ
ขวาน
ทูซ่าทูซ่า
กินเบิดแล้วเบียร์
ทูซ่าไว้
ถ้าว่าบ่มีโควิดแล้วไปไสแล้ว
นะเรา
มันนอกมันหน้าปลอดภัยแล้ว
ยากพี่เออนะเอาจับพยืนมาพี่โย
อ้าว
โอ้
ก็เบาแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ได้ โอ้เพิ่นบ่อยากกินละอาย
โอ้ยหมด
เพิ่นบ่อยากกินน้อย
กินตำหุ่งเด้อแกงหน่อไม้ หน่อไม้ยังไม่ได้แกง กินตำหุ่งก่อน
จับจากล้างชาม
แล้วกินอะไรแก้วอีก
โจกบ่แล้วเฮ้ยกินละทีแล้วมาให้อัน
กินเบียร์เด้อพี่น้อง เก็บมันนั้นเก็บตำหุ่งปากกำลังจำเบียร์
กูไปเยอะเลยเนาะ
มันร้อนมันพี่น้องมัน
ใหญ่ใช่ไหม
มีเงินได้เงินหอ
พี่น้องหลายเนาะอาย
เมาข้างตอนเขากินเดียวนี่ใส่เกี้ยว
สหรัฐ
พ่อจังพาเดียว
ไปเฮือนนั้น
จะมุ่งล่ะ
พ่อจังพาเดียวเลิกเลยเจ้าบ่อยู่แน่
สรุป
เจ้าบ่อยู่แน่
กินแล้ว
แล้ว
จะกินเบียร์น้
มื้อนี้กินได้ดอกส่วนจะได้ไปมื้อนี้หม้อเทิบ
ำปูเละ
10:30
เออเพียง กูเมื่อเฮือน7 โมงนี่
เข้า
ว่ากูไปกูได้เป๊ะเลย
เกียร์
วัดจับเอานี่ออกจากเฮือนเที่ยวเอา
ตั้มตั้ม
ไปต่อ
ตำมักลอกกอ
ตำรวจก่อ
มันมีบ่หานเปิดเถอะ
จะหมักเลิกเหรอ
เฮือนไอ้สอน
ตำมักลุงเราบอกว่ากระถิ่นมา
มันมีแต่ยอดมัน
เฮ้ยเลย
ยอดมันเนาะใส่
มีบ่ได้เก็บ
ว่ามากน้อยมันก็มีอยู่ครับมันอยู่แต่
บ่เพียงอยู่
ขี่รถไปเอาเฮ้ย
ยักมากง่ายก็ซ้ำนี่แหละครับ
แต่มึงบ่ได้กินคือมึงเย็นให้กูดุตายแท้
เอามาใส่บ่ซะ
ว่าเจ้าอยาก
ว่าสิจำมากอกมาลืม
ไปปิดเอา
ลายอยู่มาขวดโคให้เสียบเดียวมาให้
แดงๆนั่นแหละเสื้อแดงๆนั่น
ยอดมันนี่
เอาโจกใหญ่ๆโลด
ซ้ำเดียวนะ
ยังบ่สาวไม่กาบ่อนใช้โทรศัพท์มันปลูกอยู่นี่วะ ว่า โอ้ยเลี้ยงลูกสวยดอกว่ะ
กินไหมตำมะฮุ่งฮะ
เลี้ยงบอลสวยพอแค่นี้
ตำหุ่งเด้อแซ่บๆเออมา
จะมักแล้วก็
แต่มันรู้
มักแล้วก็
เอาบ่ฮู้กินอูกินไหนมันจัง
เล่นนอนเลย
อันนั้นอยู่ ถ้าภาชนั่น
มักลอก
เอาในมะขามมา ย่ำก็บ่ไหว
เอออันนั้นละพาสนั่น มันกินแล้วก็จน บานออก ว่ามันออก
กันอยู่เวียงจันทน์นั่นลุย
มาก
หมูมากระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบมาไปวันเกิดตาคักมักกระเจี๊ยบมาไหนมาบ่
บ่วงอยู่
ผู้สาวให้มึงกระเจี๊ยบมา ไปบักสมพอดีกูดีบ้านกูนี่ต้มเขาใส่บักนาวพร้อม ตกกินอิ่มเลยตัวเองอยู่กลัวมึงน้องเราบักสมพอดีแม่กูโง่แท้เนาะ
มือจับเอารถ
จับกระเจี๊ยบจับ
เขาก็กินแบบนี้
รถเท่าไหร่6,000ว่ะ
เจ้าเคยไปปะ
เห็นนั่น
บักกระเจี๊ยบมันคนละมากนี่มาเดี๋ยวมันมักสมพอดีต้ม ใส่เกี๊ยวใส่น้ำแข็ง
เห็นในโทรศัพท์
สมพอดีไหน มันเกิดเวียงนี่บูจักบักกระเจี๊ยบไปอยู่เวียงจันทร์วิทย์โอ้ตาครับว่า จริงบักกระเจี๊ยบบักสมพอดีเฮ็ดได้
กินได้ไหมปลาแก้ว
เขาต้มสกัดมาแล้วเป็นน้ำแดงงาม เอาน้ำแข็งมาใส่นี่ไง โต๊ะนี่ โต๊ะมันเกิดนี่
กินบ่ได้สิ้นเด้อ
หักบ่ เจี๊ยบกินที่กูลองเบิ่งสมพอดี
อันนี้น้ำนี่
บ่ได้เด้อเผ็ดเด้อ
โง่จ้ากูมันนอกเฮ็ด
กินแล้วนะ แซ่บไหน
มันพักสังวน เคยไหม ค่อยเลย ไปตรงนี้ โอ้ยไม่จะคืออะไรมาไทยกรุงเทพ เข้าไปวัดสังวรเขาเอาบัตรซึ่งให้3 นิ้ว มูอายผู้โทรมานี่แหละเราส่งไป ผู้ปริญญาคนนี้เนาะ
ตกเด้อ
มู่แล้วละสีชนะสีสาร
เทียมเหล้า เทียมเหล้าบงยาเหม็นเนาะไป
มู่แล้วเตอร์
ทุเรียนตกเด้อแบบแปะลงอะไรกันได้
เป็น กระทรวงวัฒนธรรม
ล่าเมืองอยู่หัวลม
หัวลมสมัยเอ้ย
กระทรวงวัฒนธรรมแข่งในข้าว
ไปไม่เอาไป
คนจัด
โอ้ยยังกินอยู่นะ
สีชนะสีสารขายแค้นขาย
ตกเด้อ
ตู้ขายพวกนี้
อ้าวออกอีกระบัดนี่
ไปพักสังวรสามหลัง
รถกูนี่เนาะ
สองสาม
เพ่งอะไร
สังวร
กินแบบนี้
ขอบรถ นี่เลยจะมาใส่รถสาวทำอเมริกาไว้กับมาผมยาวเนี่ย โอ้ยน้องไอ้เอาไว้คนอเมริกาคนเวียงจันทน์นี่แหละว่า คนตะแคกนี่แหละบริไก่เจ้ามันสาย บ่เสื้อผู้สาว เสื้อนายขึ้นชั้นสอง
โอ้โตคือหมูดม
มันพักสังวรอะไรมัน
เหยียบเอาบันคว้าไปหมดเลยบัน
อายคนนี้
พักบัน
บุญอ่านได้สาวรวย
เย็นบ่เด้ออันนั้น
มีกระบะคันหนึ่งโอ้งามเรา
น่า
ไม่ว่ามื้อนี้
นะให้จะไป
เอ๊ะ
กิน
พักตอนจะตาย
เย็นเด้อ
เอาดิ
โอ้ยอาบน้ำเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นบ่นี่เอาน้ำหนาว
เสนอเด้อ
วุ่นรถกระบวนรถขี่ลุกรถเมล์ตะกี้ลุกขี่มันนั่น วุ่นเต็มหัวไปทางใหม่
นี่เข้าจอเลย
โอ้อาบน้ำบ่ได้บัดเนี่ยฮ้อนเย็นไอ้เลือกเอาน้ำฮ้อนเย็นมาตัวเองเป็นฮ้อนเย็นบ่เป็นบัดเนี่ยอ๋อตายครับอาบน้ำเย็นเว้ย ยามมันล้ำลงหัว <laughs> บ่ฮู้จักอีเลยกันเลย เด็บก็มีอยู่บ่เข้าเครื่องมันพักแงมมันบ่เข้าน้องหอมเย็นบ่จัก เปิดน้ำหอนลกกูแท้ป่ะ บ่อ่านหอน
แสง
เข้า
เมียอยู่เฮือนมึงยังกำลัง
เมื่อผู้เดียวจักหยัง
คืนคือเขาต้ม
คือมันจะเทื่อ
ตายปะ
ว่าบอกติมมึงกิน อันนี้แหละ ดีมึงกินนี่มึงขี้ลูกซื้อห้องได้เลยมึงกินเด้อ ไอ้เด้อคุณเด้อ
เอาเข้า
เออ ใส่เพชรเด้อ
เอาเข้าเปลี่ยนเอาเบียร์
หาเรื่องเนี้ยหาเรื่องหาเรื่องเนี้ย หาเรื่องกูจะรู้จะหาเรื่องเลยตายแน่เลยกูมันนี่กูบ่นีหน้าดอก
โตมากบ่ได้ร่มเดียวหรอวะ
เออดูนะ
โอ้ยกูโอ้ยกูกูไป
ครบแล้วทีคนละ
พ่อเปียงของพ่อไปดิ
จังมือแล้ว
ถึงเมื่อยละ
เด็กสีตาเสียบตาเลยเด็ก
กินไอติมไหม
มันสีตา
สบายสบายบ้านนี้ได้ยินเสียงตู้แล้ว โอ้ ได้หมวกแบบคือบุกโจมันบ่ให้
โอ้ยตัวบ่เก็บเอาหน้ากระโตฮะ
ไม่ใช่
โตอยู่เฮือนละ
หมวกแบบบักโจนะ
เออ
แต่เดี๋ยวหมวกของเจ้าก็มีตอนนั้น
โอ้ยหมวกอันเนี้ยมันซื้อมันใส่บ้านนี่ดิ
หมวกอันเนี้ย
คือว่าตอนนั้นเคยเห็นเราใส่อยู่เนาะ
ทั้งโพนทั้งโพนพอดีมัน
โอ้ยกูบ่เอานี่
เออไว้วางรถจักร
แบบ บ่แล้ว แบบบักโจ
ขอลาพี่น้องก่อนเลยจ้า
แบบบักโจอันนั้นคือนะ
แสงมาแค่นี้แล้วจ้า
ก็ยังได้นะ
รับส่งคลิปต่อไปเด้อแกงหน่อไม้พี่น้อง